กวาดเรียบบนนภา ไม่หยุดตัวเอง
ลุกไล่นภา ไร้ผู้ต่อต้าน
มังกรไฟสวรรค์
สวรรค์ทำลายโลก
งามโลกเมือง ทุกชีวิตลุ่มหลง
สงครามฮีโร่ดาบฟ้าสยบมาร
สงครามผาแดง
แปดเสียงดับวิญญาณ
สงครามผาแดง
มังกรจันเสี้ยว มังกรคำราม
สงครามฮีโร่ดาบฟ้าสยบมาร
ค่ายกลแปดทิศ เงียบเหงาไร้ขีด
ราชาชอบธรรมฝ่าฟันบุกสู้
งามโลกเมือง ทุกชีวิตลุ่มหลง
อุบายร้ายแรง ตำราพิเศษ
มังกรฟ้าสถาน
ดาวตกกระจายทุกแห่ง ขัดขวางไม่ได้
แต่เสียงดับวิญญาณ แต่เสียงดับวิญญาณ
คำรามดังทั่วจันดาว มังกรเก้าสวรรค์
ฟ้าร้อง9 วันแรงพิโรธฟ้าดิน
ประตูลึกลับ ฟ้ากำหนดลงมา ดาวตกกระจายกวาดล้างทุกแห่ง
ไฟรักเอ็มร้อนบทเพลงสงคราม
บัวมารมาบอย แปดเสียงดับวิญญาณ
ดาบแสงศักดิ์สิทธิ์
เพลงทวนมังกร
ดาวตกประกาย กวาดล้างทุกแห่ง
เพลงทวนมังกร วอดเรียบบนนภา มังกรฟ้าสถาน
ลุกไหม้นภา ไร้ผู้ต่อต้าน ราชาชอบธรรมฝ่าฟันบุกสู้
สวรรค์ทำลายโลก
สงครามฮีโร่ดาบฟ้าสยบมาร
ภัยร้ายแรง ตำราพิเศษ
สงครามผาแดง
แปดเสียงดับวิญญาณ ดาบราชัน
ไฟรักเอ็มร้อนบทเพลงสงคราม
แต่เสียงดับวิญญาณ วัวมารมาบอย
สรรพสิ่งเงียบลง
ดาบแสงศักดิ์สิทธิ์
เจ็บปวดอำลา อาลัยโศกเศร้า
เพลงทวนมังกร